สวัสดีครับสัมมะปิเกษตรทำเงินมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มคัมภีร์สัมมะปิเกษตรทำเงินนะครับ จะได้พาพี่น้องเฮา มาเยี่ยมชมนะครับ มาเบิ่งการไถ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ มันเทศญี่ปุ่น นะครับ แปลงนี้ พิกัดอยู่ บ้านหนองเมาตำบล สะว่านพญา อำเภอคอนบุรีนะครับ จังหวัด นครราชสีมานะครับผม เป็นแปลงของไอ้สะเหมาคนเก่าคนเดิมนะครับ พื้นที่10 ไร่เพิ่นว่าครับก็ได้เก็บเกี่ยวไปหลายแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายนะครับ มา พ่อเพิ่นพอดีนะครับ เป็นแปลงที่ใหญ่นะครับผม ตอนนี้คนงานมันเก็บอยู่ครับ นี่ครับเป็นหัวแบบนี้นะครับเนาะ มาตรฐานครับผม หัวสวยงามเรี่ยวนะครับ แต่ว่า หัวจะบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นมันหนาหนาวนะครับ ตอนนี้คนงานเพิ่นก็ได้เก็บนะครับ คนงานประมาณ10คนมั้ง ประมาณ10คนครับ11คนเนาะ เพิ่นพีสะเหมาเพิ่นไถมาแล้วครับ โอ้ ออนซ่อนน้ำเพิ่นครับผมได้ยินข่าวมาว่าราคากะ แรงครับช่วงนี้ ราคา10บวกนะครับเนาะ นี่เจ้าของเพิ่นครับเดี๋ยวจะพาสอบถามนะครับเนาะ ว่าพอใจบ่นะครับ นี่
เป็นไงเนาะสวัสดี
สวัสดีครับพี่ชายนะครับมื้อนี้
เดี๋ยวเนาะบ่าวคำพี่เนี่ยพอกันอีกแล้ว
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดหัวแดงใจวายเลย
ครับ มื้อนี้ก็ พุธมื้อสุดท้ายครับมื้อนี้
เป็นมือสุดท้ายพอดีหน่อยเนาะ
ก็ตามภาพครับ
มาทันพอดี <laughs> ตอนซ่อนครับเป็นตอนซ่อนหัว
มาทันพอดี
นี่
เนียนๆครับ
เนียน
ตามมาตรฐานแมงบ่มี
ๆไรปลอดภัยไรแมง
ครับ
คุณครับ เป็นเงาเนาะครับเนาะ มันก็จะบ่เสมอไปได้หน่อยเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็
ติดหนาวติดหยังน้ำครับ
ครับติดมันติดหนาวครับพี่น้อง
เตรียมดินบ่ได้น้ำแน่ฝนตก
ดินเหนียวครับช่วงนั้น
เป็นก้อนโคโลแคอยู่นี่ครับ
ช่วงปลูกมันปลายฝนเนาะต้นหนาว ก็เลยหัวบ่ใหญ่ปานใดครับ
ฝนกำลังตก
นี่ครับโอ้ ย่างหวาดหลาดพี่น้อง เกือบ คุณ
ประมาณ
คืบ
25 เส้น
25 30
หรือ 30เนาะ 30
30ครับ 25 30
นี่ก็
ยาวครับ
นี่ครับทรงดีทรงมาตรฐานครับ
ครับ แปลงนี้จักไร่ครับไอ้
10 ไร่ครับ
10 ไร่เนาะ
10 ไร่
ครับบอกพิกัดอีกทีหนึ่งนะครับผม
อำเภอตำบลสว่านพญาอำเภอคอนบุรี
ตำบลสะวานพญาอำเภอคอนบุรี
จังหวัดนครราชสีมาครับ
จังหวัดนครราชสีมาโคราชของเฮานะครับเนาะ
ครับผม
แปลงนี้10 ไร่พุ่นนะ คาดว่าได้จักตันครับไอ้
ก็ถ้าเซตแปลงกันอาจจะอยู่ที่35 ตันครับ
35 ตันนะ
แมน
ตกไร่ละ3 ตันกว่านะครับเนาะก็ถือว่าโอเคครับมันหนาหนาวครับ
ครับ
มันหนาหนาวหัวบ่ค่อยไปครับผม มันอั้นเนาะครับเนาะคนก็ยังอั้น
มันหลัง หลัง
คนก็ยังอั้นครับ <laughs> แต่ว่าก็ มาตรฐานครับผม3 ตันขึ้นนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะราคาได้อ้ายครับผมตอนนี้
ตอนนี้ก็10บวกครับตอนนี้
10 บวก 10 บวกคนว่าโอ้
เรียกว่าดีมากครับ
ถือว่าราคาสุดยอดแล้วครับ10 บวก
สุดยอด บ่เคยมีแบบนี้มาก่อนครับบ่เคยราคาบ่เคยขึ้นขนาดนี้มาก่อน
ครับผม10 บวกกะ
ครับ
30,000 กว่าบาทนะครับ40,000นะครับไร่หนึ่งนะครับ ถ้า3 ตัน แมนบ่เหรอแมนอยู่เนาะ
แม่นครับ
<laughs>
3 ตัน 30,000 กว่า
ครับ10 ไร่กะคูณกันเอาเองได้พี่น้องเด้อ
ยามมันได้ครับ
<laughs> ยามมันได้ครับมันเจ็บก็มีพุ่นนะ
เฮ็ดเกษตรก็มีได้มีเสียตลอดครับ
แม่นครับเราเอาแน่นอนบ่ได้เนาะกับการเกษตร
บ่แม่นสิได้อย่างเดียว
<coughs> โอ้เสียงผมก็แตกๆครับร้องเพลงเมื่อคืน <laughs> เดี๋ยวพายางชมครับผม โอ้ยฝุ่นพี่น้องหัวมันนะครับนี่ ว้าด
สดๆบ่ต้อง มีสเต็ปอิหยังเลยเบิ่งตามภาพเลยครับ
ยกขึ้นแน่ยกขึ้นแน่ครับ
โอ้
นี่สิได้เอาลงนะนี่รอ <laughs> โอ้ย วันนี้คนงานจะคนครับผมนี่
วันนี้ก็12ครับวันนี้
12เนาะ
ประมาณ12หายไป
คนงานหนีหมด
3-4 ท่าน
3-4 ท่านคนงาน
คนงานหนีหมด
ไปใส่เงินก่อนนู่นนะ
ติดภารกิจ นะครับเดี๋ยวแดงๆ
เก็บกะ การเก็บก็แตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะทางไหลสามพ่อจะเก็บใส่คู่เนาะพี่น้องหัวมันสั่น
อัน
<laughs> อันนี้หัวยาวครับผมก็เลยใส่กระสอบมันเนาะ <laughs> ก็แตกต่างกันไปเนาะครับการเก็บเกี่ยวแต่ละคน
นี้ใส่บ่ได้ ยืนนู่นครับไป
การไถก็ แตกต่างกันนิดนึงนะครับ เพิ่นไถก็อาจจะ
แต่ละพื้นที่เฮ็ดบ่คือกันเนาะ
ครับแต่ละพื้นที่
แต่ถนัด
ก็แล้วก็ ผานไถมันนะครับผานขุดมันก็แตกต่างกันไป ก็สวยงามครับพี่น้องโอ้ มีแต่หัวมันครับผม อันนี้คือเว้นร่องนะครับถ้าไถทุกร่องนี่จักแม่นหยังเป็นหยังล่ะครับ อันนี้คืออีกร่องหนึงบ่ทันไถเด้อพี่น้องนี่ ร่องหนึงทันไถครับผม เพิ่นจะไถเว้นร่องเนาะครับเนาะ เพราะว่าหยังบ่นี่มันสิเหยียบหน่อยเนาะ
เหยียบหัวมันครับ
ร่องมันน้อยบ่ครับ
แม่นลองน้อยแล้วที่จังหัวมันขึ้นจังซี่ถ้ารถไถขึ้นคล่อมมันจะเหยียบมุนหมด
น้อยก็รถ ครับครับครับ
เสียของครับ
ครับรถ
ค่อยไปเอา
โอ้ ครับ ร่องน้อย หรือว่าเพิ่น มันเป็นจังใดก็บ่ฮู้ครับผมมันแตกซ่านะเนาะอ้ายเนาะ
เตรียมดินบ่ได้ครับฝนตก้
โอ เตรียมดินบ่ได้
คือว่าอย่างที่เว้าไว้ที่แรกว่า ตอนนั้นน่ะฝนมันชุก
<coughs> ฝนตกพุ่นนะ
มันยกร่องยกหยังบ่ได้ จะเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะครับมันรุ่นนี้น่ะ
ครับผม คุณครับบุ้ย หัวเบิ่งสิจับให้เบิ่งไกลๆเด้อ ปาดเงานี่ไอ้ หุ่นพี่น้องโอ้ย เบิ่งแน่บ่ หัวมันครับ หุ่น
ว่าจะหาหัวแมงไปให้ไก่ให้กาก็บ่เห็นนำเด้อเนี่ย
<laughs>
คือจะบ่ได้กินดอกไก่ก็ได้
โอ้ย หุ่นครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอด
อันนี้เงาเดียวเนาะนี่
นี่อันนี้เงาเดียว บูยพุ่น <laughs> มาตรฐานครับมาตรฐานมื้อนี้ ราคาแรงครับแต่ปกติอ้ายเพิ่นว่า ได้หลายตันกว่านี้เนาะ
ปกติก็4 ตันครับ
4 ตันขึ้นครับปกติ
4 ตันบ่ขาด
บัดนี้มามันปลายฝนนำเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ปลายฝนต้นหนาวครับเตรียม
สภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยปานใด
ครับเตรียมดินก็ยาก
ครับหลายอย่างองค์ประกอบหลายอย่างครับ
ครับไหลไถลุตุตะไปเพิ่นว่ายก ร่องยาก ก็เลยได้ซ้ำนี่ครับผม แต่ว่าราคาก็ มาดันให้พอดีเนาะครับเนาะ ราคาดีครับผมราคาดี ซ้ำทองคำคือผมว่านั่นแหละ <laughs> ราคาแรงนะครับ คุณครับกระสอบตั้งรัดฟาดเลยมัน มื้อนี้ก็แล้วเนาะครับอ้ายเนาะ
แล้วครับมื้อนี้
มันแล้วก่อนคำบ่บูนี่ เหลือบ่หลาย
ทำพุ่นละ เก็บ หัวมันดกเก็บ ไปเรื่อยๆเอา
ครับผม ครับ ครับผมไผ สนใจเนาะครับเนาะไผสนใจอยากปลูก บ่ให้อีหลีบ่เบอร์ <laughs>
ก็ติดต่อเอาเบอร์ไปเนาะ
ครับเดี๋ยวไผสนใจอยากปลูกหรือว่าอยากมาศึกษาดูงานเนาะครับพ่ออยากมาเบิ่งพื้นที่จริงๆนะครับ ก็ ติดต่อโทรมาสอบถามอ้ายชายเพิ่นได้นะครับเพิ่นสิให้เบอร์แล้วนะครับ <laughs> เอาครับผมฝากเบอร์เนี่ย
092
092ครับผม
885
885
8393
8393 ครับผม
ถ้าโทรบ่ติดก็ติดต่อบ่าวกับพี่ได้เลยครับ
ครับกันโทรบ่ติดก็โทรมาเบอร์ผมนะครับ0950428321ครับผม กะสองเบอร์นี่ครับ วนเวียนอยู่แถวนี้แหละผมก็เด่น <laughs> หากินอยู่แถวนี้แหละ <laughs> ก็โทรมาสอบถามเลยครับผมไผสิมา ศึกษาดูงานเนาะครับเนาะมาเบิ่งบางคนก็อยากเบิ่งแปลงจริงๆนะครับหรืออยากสั่งยอดนะครับเอาหลายเอาหน่อยก็โทรมาหาอ้ายเราได้นะครับ
ยินดีต้อนรับครับผม
ครับผมไผอยากปลูกเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ราคากำลังแรงครับผม คาดว่าปีนี้น่าจะแรงต่อเนื่องนะครับ <laughs>
น่าจะทั้งปีครับปีนี้
ครับขันบ่ตัวนะครับเนาะ <laughs> ครับ กะสมควรแก่เวลานะครับเป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้อง มื้อนี้กะนุ่มกับพี่กับพี่สมเมาคนเก่าคนเดิมกะขอลาพี่น้อง ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ว้าย ดินแน่นครับพี่น้อง หัวมันครับผม